นี่ดูทุกคน โอ้โห ผมว่าถ้าขับไม่ดีอ่ะมีจมอ่ะทุกคน <coughs> อะโลโลโล สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องน้าป๊อป 3D อีกแล้วครับผม
Okay.
เราจะมาเล่นคันนี้นะฮะ อีซูซุ ร้อคกี้ นะครับผมเป็นดัมคอกเกษตรนะครับผมนะ Modify โดยเสียไม้ i9 ของเรานี่เองนะครับผมนะฮะ ก็มาในรูปแบบของคอกเกษตรนะฮะ บรรทุก เกษตรนะครับผมวันนี้เรามาบรรทุกอ้อยนะก็จะไปขายที่โรงน้ำตาลนะครับผมนะฮะ
Okay.
ก็เต็มลำเลยนะ นี่ครับ โลโก้ด้านหลังนะครับผมนี่สวยงามนะท่านผู้ชมครับผมนะฮะ เสียไม้ของเราก็ทำรถได้สวยเหมือนกันนะครับผมนะ
Okay.
แมปนี้นะฮะก็สวยงามครับผม มี2คันวันนี้นะก็วิ่งคันเดียวครับผมนะ ฮะร็อกกี้เหมือนกันนะครับผมคนละสีแค่นั้นเองนะครับ นี่พาดูรอบๆก่อนนะ ก็อ้อยนะครับเต็มกระบะเลยวันนี้นะ นี่ฟังเสียงสตาร์ทก่อนนะครับผม เดินหอบโหดๆเลยนะครับ นี่ ด้านหน้าก็สติกเกอร์นะครับผม นำชัยบริการครับผม รถนายตั้มนะครับวันนี้นะโอ้แต่งเล็กน้อยนะกระจก ก็เพิ่มนะครับผมมีตุ๊กตา3ตัวนะด้านหน้าครับ ป้ายแดงครับผมแต่ว่าไม่มีตัวเลขนะ <laughs> โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะฮะขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้น้าป๊อป 3D นะฮะ จะได้ทำคลิปมาลงเรื่อยนะครับผมนะฮะ ก็มีเล่นสลับรถทำเองบ้างครับผมแล้วก็รถในทีมงานของเสียไม้นะครับผมนะครับโอเคครับผมเราจะไปกันเลยนะเดี๋ยวผมจะบีบแตรสามชาให้ฟังสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผม นี่นะฮะเสียงดังมากเลยนะทุกคน ผมต้องรีบถอยออกมาข้างนอกเลยนะ โอเคครับผมไปกันเลยครับ แมปนี้ก็ สวยงามครับผมเนาะมีความแบบ เป็นธรรมชาตินะครับมันดูแบบอะไรนะ มาผิดทางอีกแล้วมัวแต่โม้ <laughs> มันออกสีเขียวนะครับผมนะฮะเนาะต้นไม้มันเยอะนะครับผมดูแบบ เป็นธรรมชาติโอ้ยเฮ้ย ลงอันนี้ไม่ได้นะทุกคนนะฮะติดนะเพราะว่าผมลงหมด โคลนด้วยนะทุกคนนะฮะต้องระวังนะฮะ แต่มันก็ดูแบบ สมจริงมากนะเวลาลงอะไรเงี้ยฮะนี่ดูทุกคน โอ้โห ผมว่าถ้าขับไม่ดีอ่ะมีจมอ่ะทุกคนโอ้โห แจ่มทุกคน ผมเพิ่งลงมาวันนี้นะผมยังไม่เคยได้เล่นเลยนะหมดตัวไอ้ที่ว่า เป็นโคลนนะ แหมสวยงามเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวมันต้องไปไถนานะแบบนี้นะ
Okay.
ไถนานี่มันเลยนะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวผมจะไม่ได้เข้ามุมมองภายในนะฮะเพราะว่า ผมชอบดูตัวรถข้างนอกมากกว่านะครับผมนะฮะ แหมมีการเปื้อนนะฮะสวยงามเลยนะ นี่ต้องส่งให้ทีมงานซะแล้วนะฮะ หมดตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวไปเล่นลุยโคลนนะฮะก็จะดูแบบ มีอรรถรสนะทุกคนนะครับผมโอ้โหลงอีกแล้วทุกคนนี่เป็นไง สวยงามครับผมแต่ว่าจะลงบ่อยติดนะ ติดเลยนะแต่ถนนมันเล็กมากเลยแคบนะ <laughs> ค่อยๆไปแล้วกันนะทุกคนนะฮะ ตกทางไม่ได้นะโคลนกระจายเลยทุกคนนะฮะ ผมค่อยๆไปแล้วกันนะ เป็นทางในหมู่บ้านนะทุกคนนะฮะแล้วก็มันจะเล็กมากเลยนะ ผมต้องแบบค่อยๆขับเลยทีเดียวนะ ระยะทางก็ประมาณ 15 โลนะทุกคนนะฮะ ทางที่เราจะไปเอาอ้อยไปขายนะ แต่ถ้าว่าทางในหมู่บ้านนี่แคบนะทุกคนนะฮะต้องค่อยๆไปเลย เดี๋ยวชนรั้วเขานะเสียตังค์อีก <laughs> แมปนี้สวยงามนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แมปไว้ใต้คลิปแล้วกันนะใครที่อยากจะลอง ไปโหลดไปเล่นนะฮะเพราะว่ามีน้องๆหลายท่านนะถามเข้ามานะครับเรื่องแมปนะผมไม่ค่อยได้แปะลิงก์ให้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เล่น กับทีมงานก็ เป็นลิงก์ที่อัพส่งต่อนะฮะ เฮ้ย ฝั่งนี้ไม่ใช่ลูกพี่ เสาเสาเสา <laughs> นี่ ยาวไปยาวไปทุกคนนะ เราไม่ค่อยชินทางนะครับเราเพิ่งค่อยๆไปแล้วคนแล้วก็ทางมันแคบด้วยนะ ฮะซิ่งแรงไม่ได้นะฮะ ว่าผมไปไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้ลูกพี่มาถูกทางหรือเปล่านะ GPS เนี่ย <laughs> GPS พามาไหนวะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยตกน้ำตกน้ำมาไม่ถูกทางแล้วพี่น้อง หลุดถนนได้ยังไงครับ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นนะฮะทุกคน ไปกันต่อนะครับผม เมื่อกี้เราขับไปผิดทางครับผมนะฮะก็กลับรถนิดนึงนะ <laughs> นะฮะโอเค ต้องจอดดู GPS ไปบ่อยนะครับผมเพราะว่าทางเนี่ย มันวกวนไปวนมาครับวกกลับเลยนะ <laughs> ไปไม่ถูกเส้นเนี่ย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูมุมมองภายในนะฮะ ตัวรถนี่ชอบบั๊กเวลาเข้ามุมภายในนะครับผม ปรับกล้องเป็น 70 องศาแล้วกันนะฮะ ก็พอรับได้นะ มองภายในครับผม การตอบสนองของพวงมาลัยนี่ค่อนข้างไวนะ ขับแบบใกล้เคียงกับ เกมแข่งรถทั่วไปแล้วนะฮะแต่ก่อนนี่การขับ พวงมาลัยใน Farming นี่โอ้โหไม่ค่อยสมจริงนะฮะบังคับยากเลยเนี่ย <laughs> นี่รู้สึกว่า มันก็ไปตามมือดีนะ โอเคใกล้ถึงเราจะมาตรงนี้นะฮะทุกคน ก็ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามช่องน้าป๊อป 3D ด้วยแล้วกันนะครับผม นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อัพลงทุกวันนะฮะแล้วก็ ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะ เวลาลงคลิปใหม่ๆก็จะเด้งไปที่หน้าจอมือถือของน้องนะจะได้รับชมกับใครนะครับผมนะฮะ นี่เรามาถึงแล้วนะครับผม โรงน้ำตาลของเรานะฮะ นี่มีรถจอดอยู่ด้วยนะฮะ หาทางเข้าก่อน โอเคครับผมเราก็มาส่งงานเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็รอเคลียร์นะพื้นที่จะได้เทนะครับผมนะฮะก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ ขอมีความสุขนะครับผมกับการเล่นเกมนะฮะ สำหรับช่องน้าป๊อป 3D ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ